เพราะว่าเรา ไม่มีลมวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งระบายอารมณ์กันนะ ไป ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เบลก็อยู่บ้านนะทุกคน วันนี้บ้านเงียบมากๆเลย เบลอยู่กับน้องอนาสองคน รอน้องอนาตื่นว่าจะไปช้อปปิ้งกันเพราะว่าแพมเพิร์สน้องอนาหมดเนาะเบลก็ว่าจะไปซื้อที่ซูเปอร์ใกล้ๆบ้านนี่แหละ เบลทำกับข้าวไว้เรียบร้อยทำกับข้าวเรียบร้อยข้าวก็หุงแล้ว แกงไก่ก็คือโอเคเลิศมากแล้ว จะเที่ยงแล้วแหละที่นี่เพราะว่าถ้ารอบบ่ายนะก็คือร้านคงร้านค้าอะไรมันก็จะปิดนะทุกคนเราก็ต้องรีบไป รอคุณนายตื่นไม่ตื่นสักทีนี่ ไหนคุณนายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปไหม ไปช้อปปิ้งไหม ไปช้อปปิ้งไหม <laughs> วันนี้บ้านเงียบมากๆเลยทุกคน เงียบเหงาเลยวันนี้ เราไปช้อปปิ้งระบายอารมณ์กันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเรา ไม่มีลมวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งระบายอารมณ์กันนะ <laughs> เออง่วงนอน ง่วงนอนเหรอ วันนี้บ้านเงียบเหงาเบลอยู่กับน้องอนาสองคนเนาะทุกคนคือน้องอดินไปโรงเรียนตั้งแต่8 โมงเช้าเลยเพราะว่าเมื่อวานนะพ่อบ้านพาน้องอดินไปหาหมอไปพบคุณหมอแล้วก็ไปขอใบรับรองแพทย์ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปยื่นให้ที่โรงเรียนแต่ว่าเบลไม่ได้ไปด้วยนะทุกคนก็คือเรากินหัวกันเล็กน้อยเราก็เลยไม่คุยกันเราก็เลยไม่ได้ไปนางก็เลยพาลูกไปสองคนเรื่อยไปนางก็ไปกับลูกสองคนนางไม่คุยกับเบลเบลก็เลยไม่ได้แบบอะไรมากมายนางไม่คุยเบลก็ทำกับข้าวทำอะไรของเบลไปเรื่อยเปื่อยเนาะแล้วคราวนี้วันนี้ก็คือน้องอดินไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าเบลก็ไม่ได้ทำอะไรเบลแค่จัดกระเป๋าให้น้องอดินแล้วก็รีดผงรีดผ้าเอา ผลไม้ใส่กล่องให้แล้วก็เอาขวดน้ำให้แล้วก็ส่งน้องอดินออกไปโรงเรียนแค่นั้นเบลไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ถ่ายอะไรเลยนะทุกคนก็คือ เราคุยกันเรื่องเงินทีไรแล้วแบบเราคุยกันไม่ลงสักทีเลยจำได้ไหมตอนที่เบลมีทองอยู่อะที่เบลฝากไว้กับแม่ย่าคือพ่อบ้านก็จะเอาพ่อบ้านก็อยากจะรู้ว่าเบลมีเท่าไหร่แบบนี้ก็คุยกันไม่ลงก็ทะเลาะกันเบลก็เลยไม่พูดอะไรเบลก็เลยอยู่เงียบๆของเบลดีกว่าเนาะเบลก็เลยถ้ามันแบบพูดกันไม่ลงหรือว่าอะไรมากมายอย่างเงี้ยเบลก็จะไม่สานต่อเบลก็จะไม่คุยต่อเบลก็จะอยู่เฉยๆให้เวลาช่วยเยียวยาทุกสิ่งเบลจะเป็นอย่างนี้แล้ววันนี้ก็คือน้องอดินไปโรงเรียนมันก็เงียบเหงาเนาะเบลก็ทำกับข้าวทำอะไรเรียบร้อยเพราะว่าน้องอดินจะกลับมาตอนเที่ยงก็เลยทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว แพมเพิร์สน้องอดินน้องของน้องอนาก็เลยหมดเบลก็เลยจะไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกเนาะหมดพอดีเลยนะเมื่อเช้านี่หมดเหลืออันสุดท้ายได้ใส่เนี่ยก็เลยว่ารอบประมาณ10 โมงก็ที่แหล่งช้อปปิ้งมันก็จะเปิดใช่ไหมทุกคนเราก็จะไปสักประมาณ11:30พอให้น้องอนาตื่นน้องอนานี่ก็บ้านเงียบๆน้องก็แบบเคลิ้มหลับไปจะเที่ยงแล้วก็ยังไม่ตื่นเลยก็ได้ปลุกน้องอนาก็คือเราก็จะออกไปกัน2คนเนาะทุกคนก็ไปซื้อขนมด้วยอะไรด้วยเวลาที่เครียดนะเราก็ต้องหาอะไรทำเนี่ยเบลทำตั้งแต่เช้าเลยส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จเบลก็ทำกับข้าวดูดฝุ่นดูดอะไรแบบทำเวลาเครียดเนี่ยทำได้หลายอย่างเลยนะทุกคนทำตากผ้าซักผ้าทำโอ้เรียบร้อยมากบ้านก็คือแบบดูดีเลยแหละเวลาที่เราเครียดแล้วคราวนี้มันยังไม่หมดความเครียดใช่ไหมเบลก็เลยแบบงั้นไปช้อปปิ้งดีกว่าวะไปช้อปปิ้งดีกว่ามันจะได้แบบ ไม่เครียดไงเบลก็เลยพาน้องอนาออกไปเลย เรามันตัวแม่จะแคร์เพื่อทุกคนแค่แหล่งช้อปปิ้งใกล้ๆนี้เราไม่กลัวหรอกเราก็ไปเลยจ้ะเพราะว่าเราก็มีบัตรมีเงินอยู่ในบัตรบัตรเราก็มีแล้วเราก็แบบภาษาเราก็ได้นิดหน่อยเนาะเราก็สามารถไปได้ล่ะเบลก็ไปเลยกับลูกจ้าเดินไปนะทุกคนไม่ได้แบบ นั่งแท็กซี่อะไรไปนะเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆเนาะแดดดี ดีวันนี้แบบไม่ร้อนมากบรรยากาศก็คือเย็นเย็นสบายแต่ที่เดินอยู่ข้างล่างต้นไม้เขียวขจีแบบอุ้ยทำให้จิตใจเราแบบอู้เย็นลงหลายหลายอย่างเลยแหละทุกคนเดี๋ยวเบลก็จะเดินไปแล้วก็เล่าไปด้วยนะทุกคนทุกคนก็สงสัยใช่ไหมว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรอีกแล้วหยุมหัวอะไรกันอีกแล้วคือมันเวลาที่คุยเรื่องเงินทีไรเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทุกทีเลยเป็นเงินนี่เป็นอะไรที่คมมากๆเป็นกระดาษที่คมมากๆแล้วตัดขาดทุกอย่างเลยคือเราพูดกันทีไรเรื่องเงินเนี่ยเอาด้วยความที่เขาเป็นคนบ้านนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วเขาก็เป็นผู้ชายเขาก็อยากบริหารเงินใช่ไหมแล้วเรามีรายได้สองทางทีนี้เราช่วยกันทำก็จริงอยู่ช่วยกันทำแต่ว่าเบลนั้นเป็นคนเริ่มอ้าวอย่าลืมนะเบลเป็นคนตัดคลิปเบลก็ต้องมีส่วนร่วมใน รายได้ตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเบลใจดีเบลรักเขาเบลยอมทุกอย่างอู้หูมีเท่าไหร่เบลประเคนให้เขาหมดไม่ค่ะเบลก็ไม่ได้เป็นอุ้ยความรักบังตาหูหนวกตาบอดขนาดนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นเบลเองก็รักเขาแต่ว่าเบลก็รักตัวเองด้วยเบลก็ต้องปกป้องตัวเองเหมือนกันเบลต้องมีสิทธิ์ในส่วนตรงนี้ด้วยเบลต้องมีสิทธิ์ในส่วนดูแลตรงนี้ด้วยเบลมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นทุกอย่างเบลก็พูดไปเลยวันนั้นอ่ะเรานั่งกันอยู่ใช่ไหมนางก็พูดไปเรื่อยเนาะทุกคนนางก็พูดไปเรื่อยยิ่งเป็นคนชอบพูดใช่ไหมนางก็เล่าไปเรื่อยเนาะเบลก็ พูดไปแล้วคราวนี้วันนั้นไม่รู้เป็นอะไรก็พูดแต่เรื่องเงินอยู่นั่นน่ะพูดพูดพูดเยอะๆเรื่องเงินอันนั้นอันนี้อย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น คือรายได้ของพ่อบ้านนี่ แล้วนางก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เบลถึงบอกไงว่าเราประหยัดกันใช่ไหมถ้าพ่อบ้านมีรายได้อยู่ทางเดียวก็คือเรามีรายได้ทางนี้แล้วพ่อบ้านเนี่ยนางก็จะเก็บไว้ค่าใช้จ่ายลูกแล้วมาลูกจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเบลก็พยายามหารายได้เสริมว่าเบลทำอะไรได้บ้างจนกว่าลูกเบลจะโตเบลสามารถออกไปทำงานนอกบ้านได้อย่างที่เบลเคยเล่าไปเบลก็พยายามโอ้มันมี YouTube นะเบลก็เลยทำแบบนี้เบลก็เลยทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนเบลแบบเจอทุกคนจนมันได้ในสิ่งที่เบลหวังอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆนะที่มันได้แล้วมันผ่านกฎมันอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ให้พ่อบ้านดูด้วยแล้วเบลก็บอกพ่อบ้านตลอดว่าถ้ามันได้จริงๆเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันเราจะกินด้วยกันเบลก็พูดไปเราจะใช้ด้วยกันเพราะว่ามันเป็นของเราสองคนเบลก็พูดอย่างนี้แล้วคราวนี้ พอมาวันเนี้ยเลขเวลาเงินมาอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนเวลาเงินเดือนออกเงี้ยเบลก็จะจัดสรรปันส่วนว่าเราเก็บเนี่ยเราจะไปซื้อที่ดินเนี่ยที่เราวาดฝันกันไว้เราก็จะไปซื้อที่ดินนะเราเก็บไว้ตรงนี้เอานางก็โอเคแล้วเบลน่ะเบลอยากให้ลูกไปโรงเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมเบลก็จะไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกในความเป็นจริงอ่ะ ที่อิหร่านอ่ะเขาก็ไม่ให้ลูกเรียนโรงเรียนเตรียมอนุบาลนะทุกคนมันก็จะมีบางคนที่มีแบบ พอแบบค่าใช้จ่ายที่จ่ายได้เขาก็ให้ลูกไปเรียนโรงเรียนเตรียมอนุบาลแต่เราก็คือเบลก็ว่าเบลก็หาเหมือนกันแล้วเราเบลก็อยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนเตรียมอนุบาลแล้วก็อีก3 เดือนเราก็จะไปเข้าโรงเรียน อนุบาลเบลก็อยากให้ลูกไปเรียนเบลก็เลยโอเคก็เลยจ่ายไปเป็นค่าเทอมแล้วคราวนี้เราที่เราจัดสรรปันส่วนเวลาเงินออกเนี่ยเบลก็บอกนะว่าเราอยากจะไปซื้อที่อันนี้เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเบลก็พูดอย่างนี้ตอนแรกเบลบอกพ่อบ้านว่า จะเบลอ่ะจะทำหลอดไฟเพราะว่าแม่ย่าซื้อหลอดไฟมาให้เบลเบลก็จะเอาช่างมาทำเบลก็พูดกับพ่อบ้านอย่างนี้แต่ว่าพ่อบ้านนางบอกว่า ถ้าซ่อมไฟน่ะทำไฟนางบอกว่าทำเดือนต่อไปก็ได้นางพูดอย่างนี้เราไปเที่ยวกันก่อนเราก็จะไปเที่ยวก่อนที่น้องอดินจะไปโรงเรียนก็คุยกันก็ได้เบลก็ไม่ได้มีปัญหา เรื่องไปเที่ยวน่ะมันต้องมีงบประมาณเราจะไป2จังหวัด ที่คุยกันไว้นะเราจะไปสองจังหวัด แล้วคราวนี้วันนั้นอ่ะเบลแลกเงินไม่ได้เลย เพราะว่า rate มันสูงมากไม่มีคนแลกเลย มันแลกไม่ได้แล้วคราวนี้นางก็เลยบอกว่าเออถ้าแลกไม่ได้ ถ้ามันแลกได้จริง ๆ ก็ขอให้แลกได้สักประมาณ แลกมาเลยประมาณ4,000นางบอกเป็นค่าใช้จ่ายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนางพูดไปเนาะเบลก็เลยบอกว่าค่ากับข้าวที่เราตกลงกันไว้4,000รอบอาทิตย์ที่แล้วนะเบลจ่ายไปแล้วนะ1,100เบลพูดอย่างนี้ จ่ายไปแล้ว1,100แล้วอีกมันก็ต้องเหลืออีก3,400นางเบลพูดอย่างนี้ก็ทำไมต้องเอาเยอะจังเบลก็พูดไปอย่างนี้เนาะ แล้วนางก็เลยบอกว่า ก็เธอซื้อครีมไปตั้งเยอะ นางพูดอย่างนี้ซื้อครีมไปเป็นพัน เอ้าเว้าอยู่นี่กูแต่งงานบ่หรือกูมีครอบครัวไหมหรือว่าเราเป็นตัวคนเดียวทุกคนเบลก็คิดในหัวเอ้าทำไม พูดแบบนี้เบลก็เลยแบบนางก็เลยแบบไม่พูดอะไรต่อ แล้วนางก็แบบจับโทรศัพท์ แล้วก็เดินเข้าห้องไปเลย ไม่พูดอะไรกับเบลต่อเบลก็เลยแบบ เบลก็เฉยเลยนะ ในความรู้สึกเราอ่ะเบลคิดว่า เออ ไอ้ให้นะมันให้ได้นะทุกคนมันก็แบบได้มาก็คือใช้ด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าเบลเองนะเบลก็อยาก ทาครีมเหมือนกันจะให้เบลหน้าเหี่ยวหน้าแห้งบ่อยากเบลก็หาเหมือนกันเบลก็นั่งตัดคลิปนั่งพากย์เสียงอยู่คิดคอนเทนต์ตลอดทุกวันอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่แค่เฉพาะว่าเธอน่ะ ขับรถพาฉันไปตรงนู้นทีฉันถ่ายคลิปเธอ เธอมีค่าตัวสูงเป็นหลักเจ็ดหลักแปดอุ้ยมันไม่ใช่ค่ะ เราทำมาด้วยกันเราสร้างมาด้วยกัน จะให้ผู้หญิงเป็นคนแบบบริหารหรือผู้ชายเป็นคนบริหารมันก็เหมือนกัน ทุกคนเบลตัวคนเดียวมาตั้งแต่เล็กจนโตทำไมเบลจะบริหารเงินไม่ได้เบลก็ไม่ใช่คนโง่เบลอะอยู่คนเดียวเบลจ่ายค่าเทอมอะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเบลรู้นะว่าเดือนหนึ่งมันต้องจ่ายเท่าไหร่เดือนหนึ่งมันต้องกินแบบน้อยกินมากเบลเคยเจอมาก่อนเบลรู้หมดแหละว่าต้องทำยังไงไม่งั้นเบลก็ไม่พยายามทำแล้วก็ไม่พยายามหาไม่พยายามสร้างรายได้เพื่อแบบครอบครัวหรอกทุกคน ไม่งั้นเบลไม่พยายามความพยายามของเบลเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน เบลทำอย่างเงี้ยเพื่อลูกนะเพื่อแบบเออได้จ่ายค่าเทอมให้ลูกนะ เราจะได้กินได้ใช้แบบดีขึ้นหน่อยเดี๋ยวจะเบลจะได้ซื้อครีมทาอย่างที่อยากเบลอยากทาเบลอยากซื้ออะไรเบลก็ซื้อเพราะเบลก็เป็นนั่งเป็นคนตัดคลิปเหมือนกันเบลก็นั่งทำไม่ใช่ พ่อบ้านทำอยู่คนเดียว แล้วเวลาเงินอะมาใช่ไหมเงินมันมา มันก็ต้องไปที่เมืองไทยก่อน แล้วเราถึงจะแลกมาที่นี่ได้ เราแลกมาที่เนี่ย คือแลกมาก็จะเอามาใส่บัตรของพ่อบ้านหมดเลย แล้วคราวนี้พอแลกมา เอ้า เราก็จะซื้ออะไรก็ต้องไปขอผัวอีกทีนึง มันก็แบบเบลก็คิดแล้วอ๋อทำไมเอาหามาก็ให้เขาหมดแล้วเราจะใช้อะไร พอเราซื้อครีมหน่อยว่าเราแล้วทางนี้ว่า เออ เราทำไมซื้อครีมแพงงั้นอย่างนี้ห้วยก็จะให้กูเฒ่าหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหันติเนาะ ก็คิดบ้างบางทีก็เบลในความรู้สึกเบลบางทีเบลก็พูดเอาเห็นแก่ตัวเกินไปนะ เพราะว่าเราทำมาด้วยกัน แต่เบลเป็นคนเริ่มอ่ะเอา ก็จะให้เห็นแก่ตัวมากเลยแหละเบลเป็นคนเห็นแก่ตัวมากมันก็ต้องรักตัวเองบ้างแหละบางทีอ่ะเบลก็ต้องเอาลูกเบลสองคนเนาะจะมาให้พ่อบ้านเนี่ยเวลาเอาเงินมาในบัญชีใช่ไหมแล้วเงินเท่าไหร่เท่าไหร่เราอยากรู้เนี่ยไม่รู้กับนางไม่ได้เลยนะแต่ว่าพอเราซื้อซื้อซื้ออย่างเงี้ยนางก็ว่าเราซื้อเปลืองเอ้าเนาะ ของมันก็ต้องมีมันก็ต้องซื้อครีมมันไม่ได้ซื้อตลอดซื้อไม่ได้ซื้อทุกเดือนนะทุกคน3-4 เดือนหนูซื้อครั้งหนึ่ง เบลซื้ออย่างนี้ครีมเบลอะครีมเบลที่เบลใช้ตลอดนั่นแหละเบลก็ซื้อประมาณนี้แต่ว่านางก็บอกว่าเบลน่ะใช้เกินใช้แพงเกินนางบอกอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าเบลว่าเบลมันราคาโอเคดีกว่าอย่างอื่นดีกว่าแบรนด์อื่นด้วยนะครีมที่เบลใช้อ่ะมันก็โอเคอยู่แหละเห็นคนอื่นทำด้วยกันเขาไม่ได้มีปัญหาแบบเรื่องเงินเหมือนเบลไหมทุกคนเบลก็ไม่รู้นะคือเราเห็นแบบเนี้ยคือเราเห็นคนอื่นเขาทำไมโอเคเขาก็ไปด้วยกันถ่ายคลิปด้วยกันเขาก็ไปด้วยกันเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ทำไมของเบลถึงมีปัญหาจังเวลาคุยเรื่องแบบตั้งแต่ที่ยังไม่ได้หรือว่าที่นางให้เบลเบลก็แบบเก็บเล็กผสมน้อยเอาไปให้แม่ย่าเก็บให้ก็แล้วนู่นก็แล้วก็ยังจะแบบยังจะอยากเห็นของเรายังจะอยากแบบบริหารทั้งหมดถ้าเบลพูดตรงๆนะถ้าเบลเอาให้พ่อบ้านทั้งหมดแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาโกรธเบลเขางอนเบลอย่างเงี้ยเบลจะไปขอใครเนี่ยเบลอยากไปซื้อแพมเพิร์สหรือเบลอยากไปช้อปปิ้งของเบลเนี่ยคือเบลต้องไปได้เลยสิเบลก็จะมานั่งง้อยคิดมากอย่างนี้เอาให้เขาหมดแล้วตัวเองก็ไม่ได้อะไรเลยคือเราต้อง save ตัวเองด้วยใช่ไหมนี่เบลว่าเบลก็ว่าเบลคิดถูกอยู่นะเบลก็ไม่ได้คิดแบบผิดไปเลยนะที่ทำมาเนี่ยก็เพื่อครอบครัวทั้งนั้นแล้ว เบลบอกตั้งแต่แรกตั้งแต่ทำคือเราไปด้วยกันเรากินด้วยกันเนี่ยแต่เบลไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนบริหารเราไม่ได้พูดตรงนี้แต่เบลอะเบลเงินอยู่ในมือเบลยังไงเบลก็ต้องรู้เบลก็ต้องเห็นด้วยถึงจะแลกมาแล้วเอาไปใส่บัญชีของพ่อบ้านนางใช้หมดหรือไม่หมดอันนั้นเบลไม่ทราบแต่ว่าเบลอยากให้รู้เลยว่าให้ไปเนี่ยเบลคุยกันไว้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะ 1,000 บาทเนี่ยทุกคนมันใช้ได้เยอะมากเลยนะ มันเดือนหนึ่งมันมี4 อาทิตย์ใช่ไหมเราก็ใช้ไปเดือนอาทิตย์ละพันละพันละพันก็ว่าไปเนาะนั่นแหละเราก็จะใช้อยู่อย่างนี้แต่มันไม่เกินนี้แต่เราเบลไม่รู้หรอกของมันเท่าไหร่เราก็ไม่ได้เห็นเงินเนาะนางก็มีแต่บอกว่ามีตลอดก็ต้องเป็นมีเงินตัวเองบ้างเนี่ยนางก็คิดว่านางอะเสียเปรียบเบล ถ้าเสียเปรียบถ้าคิดมากคิดเล็กคิดน้อยจะมาทำด้วยกันทำไมแล้วจะมีแต่งงานทำไมเนาะ เบลก็คิดอยู่นะว่าจะแต่งงานทำไมวะถ้าแบบ ถ้าจะมาคิดเล็กคิดน้อยยังไงเบลก็เป็นเมียไหม แต่งงานเมื่อก่อนยังไม่มีรายได้ตรงนี้นางก็ต้องซื้อให้เบลไหมนางก็เป็นคนซื้อให้เบลนะครีมน่ะนางก็ซื้อให้เบลแล้วก็มีบ่นบ้างแต่ว่าก็ทำไงได้เราก็อยากได้แต่พอมีมารายได้ตรงนี้ก็ยังมาบ่นอีกจะบ่นทำไมล่ะก็ใช้อยู่ด้วยกันก็ดีที่เบลมาช่วยหาไหมดีที่เราเบลมีรายได้อีกทางไหมทั้งไปค่าเทอมทั้งค่ากินค่าใช้นี่มันดีกว่าไหมตัวเองจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยมากเพราะว่าหนึ่งละก็ป่วยแล้วก็นู่นก็นี่แล้วเริ่มแก่แล้วก็เริ่มแบบอยากเกษียณแล้วเราก็ว่ามาทำตรงนี้มาช่วยกันแต่ว่าการบริหารเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเบลเองก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวได้ ซื้อก็ซื้อกินก็กินด้วยกันไปก็ไปด้วยกันเห็นไหมไปท่องไปเที่ยวอย่างเงี้ย ยางรถยนต์น่ะทุกคนเราก็ยังช่วยกันเลยเราก็ยังแบบเรานางครึ่งนึงเบลก็ยังให้ครึ่งนึงเลยก็ยังช่วยกันเลยเบลไม่ได้แบบว่าจะจืดใจดำขนาดนั้นแต่ว่าไอ้ถามว่าเก็บน่ะเบลพอมือปลาปุ๊บเบลเก็บปั๊บเลยเบลก็จะเอาแต่ว่าไม่ได้เอามาตรงนี้นะทุกคนอยู่ที่นู่นอยู่ที่ เมืองไทยอยู่ที่เมืองไทยเลยเบลไม่ได้เอามาตรงนี้เบลไม่เอามาเบลก็จะบอกว่าเอาไว้ตรงนู้นแหละดีที่สุดเพราะหนึ่งเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งนางใจนางจะเปลี่ยนไหมใจเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขาจะนี่กับเราไหมถ้าเราให้เขาหมดเราก็หมาสิจ้าเราเบลโอ้ จะไปขอทานที่ไหนนะใครจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้กลับบ้านล่ะถูกไหมล่ะไม่รู้ล่ะรอบนี้ก็คือแบบอู้แรงเกินไปเบลก็เลยแบบไม่คุยดีกว่าเบลก็ว่าไม่คุยดีกว่าถ้าจะมาให้คุยเรื่องแบบไร้สาระมากๆเลยไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อครอบครัวทั้งนั้นที่ทำมาที่อดหลับอดนอนที่นั่งคิดอยู่ตลอดว่าจะพูดอะไรจะเขียนอะไรลงไปเนี่ยคิดอยู่ตลอดก็ทำเพื่อครอบครัวทั้งนั้นเพื่อสร้างอนาคตทั้งนั้นถ้ายังไม่เข้าใจหรือว่าจะมานั่งคิดเล็กคิดน้อยฉันบริหารเธออยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเธอทำไปฉันจะเป็นคนแบบนี้เนี่ยคิดไปเรื่อยก็ ไม่ทำดีกว่าเนาะ เบลคิดอย่างนี้เลยนะเบลก็จะไม่ถ่ายเขาเลยทุกคนเบลก็จะแบบอยู่นิ่งๆก่อนให้เขาอารมณ์ดีให้เขาใจเย็นค่อยจะคุยเบลคิดอย่างนี้เลยนะถ้าแบบช่วงนี้ก็จะเห็นแต่เบลกับลูกไปก่อนเนาะทุกคน
ไปช้อปปิ้งกลับมาก็คือขาลากมากทุกคนกลับมาก็เห็นพ่อบ้านซื้อของมาเต็มเลยนางซื้อไข่มาปะทะกับเบลเลยเบลก็ซื้อไข่มาเหมือนกันแครอทก็ซื้อมาปะทะกันเบลก็ซื้อมาแล้วนางซื้อถั่วลันเตามาด้วยก็เลยมานั่งแกะถั่วลันเตากันก็ ทำกับข้าวไว้ก็ไม่กินเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนคือถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้างจะโกรธแรงมากๆเบลก็โกรธเหมือนกันนะเบลก็ว่าเบล โกรธมากเหมือนกันนะแบบ มันเยอะเกินไปอ่ะเรื่องแบบนี้ถ้าจะมัวมาคิดเล็กคิดน้อยนะคือเราใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องแต่งงานเลยถ้ามัวแต่คิดเล็กคิดน้อยคิดแต่เรื่องเงินอยู่เงี้ยพอเห็น รายได้ตรงนี้ก็อยากจะแบบบริหารทั้งหมดเอาไปใส่รวมตัวเองทั้งหมดแบบนั้นก็เบลก็แป๋วสิทุกคนเบลก็ตายสิ คิดถึงใจเราบ้างเนาะบางทีก็คือเราก็แบบเราก็พยายามเราอยากหาเราอยากใช้จ่ายของเราตัวเราเองบ้างคุณก็ช่วยก็ดีคุณก็คือ สามีเราไงถ้าเราไม่หาคุณหาอยู่ทางเดียวเบลก็ต้องขอผัวถูกไหมอันนี้คือเรามาแบ่งภาระอย่างเงี้ยเรามาเบาภาระอย่างเงี้ยคือมันไม่ดีเหรอมันไม่ได้เหรอเราแล้วนางก็จะมานั่งคิดเล็กคิดน้อยฉันก็ทำเหมือนกันแบบนั้นโอ้ย คิดร้ายปานนี้ก็บ่ต้องแต่งงานละค่ะไปบวชซี่อยู่ผู้เดียวโลดยังวะเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันเนาะทุกคนก็ต่างคนต่างเข้ามุมไปก่อนให้เวลาเยียวยาทุกสิ่งเนาะวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ